เฮ้บ๊มีโมนี้หูบอเอฟเขาจะเเือกัเอฟซีเดือเนี่เขาบอกวลาเวลาผ่เขาอลินออลิลินสมตินเขาอลินออลินออลิหยคิวอีคิวสร้างยู่ด้วยร้านกันเอองามดีถาวอลิน จะโอเคสักกล่องอีกโอเคนะคะนะคะเจอกันอีกแป๊บนึงเนาะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนไปดีท่านผู้ชมทั้งสามสิบเอ็ดคนที่เขามารับชมนะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณสวย ตอนนี้ขน้อยอยู่กับลูกสาวลูกสาวของพี่สาวโบแมนเอาจะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายลานคอยคอยพี่ลานใส่เี่น,นอนพี่หนออะไรนี่หนอคือผู้ชายใช่ไหมคือผู้ชายใช่หรือเปล่ายูบาเรเลี้ยงลูกจะพี่น้มอมาเลยไปใส่ ก็เลยบว่ได้ถ่ายคลิปได้ลูกแล <midt Phone power graphics> ้วเหรอแม่จ้าไม่ลูกเลยเด้อแม่นี่คือลูกสาวเนาะก็เลิกแต่งงานเดือนพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าพรมีเวลาถ่ายคลิปสบายดีสบายทุกประเด้อตกแก้มมือเสือบอลูุกไปนี่วะนอนกับมือเัาไหวอยู่นี่พี่น้องเห็นบอกหักกันเสียงนี้ ก็คือเราจึงสั่งกันใครอยากเห็นลูก c o n d i t i นเราดูอีกข่าปพิกหนะค่ะเพิ่นหนักกันนอนพี่หนอเอ้ยเพิ่นหนักกันรับนาะกันเพิ่นบพรท่านได้รับเนี่ยว่าเพิ่นสีมาหยอกน้ำเเผ่เพิ่นหนักกันรับรับข้าเดียวหนึ่งดอกกำลังเหลือเบียกมากพี่หนอมาแต่เบียกเลนงานนอนล้วก็มา ให้ยังดี่หลายอย่งเลยเยนลูกจ้าเรียนล,ลูกพี่สาวเรียนลูกลลอะไรเนาะที่เป็นแตงดองพีการนี่เด้เล่าปัตตน,นีเป็นกำมะรินบ้านมายามบ้านมาเหยี่ยมบ้านหนึ่งเดือนเอหลังจากวัดเดือนที่หนึ่งเป็นการประยุทธ์นครหลวงเวียงจันทร์ขึ้นเด้อสวัสดีคุณปัญญาใครคือคุณปัญญาคะน่ารักคือแม่นอกโอ้ยนะฮะคือแม่แหละ สบัสดีจ้าสบัยดีเอฟซีทั้ง8.4คนเนะาะก็ทางไดมาทางใดเดีคือว่าขอมาเบ่งลายสดบอเดไปเหตุการณ์บรเบาะบอไดเพจดีไอพงานบอเดหน้า,นาตาเหมือนกันเลยเหมือนบ่เหมือนตรงไหนอปปกามาวงเลยค่ะเหมือนตรงไหนอปปกามาวงเลยค่ะเอ้ยกวดมันตื่นเด้ถังวันหักนอน <c oughs> ก็เลิกคือว่าสิได้ย,ดยอมันบัดคับอืมอืมวันนีงได้ยอมบัดคับมันมือนี้มาควันรับฟ้าเลยแรลกเ้อะมันเื่อสลาย<ล>อีกบัดหนึ่งเออเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเพิน่นตื่นก่อนแล้วก็สิอาบน,น้าให้เพิ่นเนาะแล้วก็สิยใช้แบบให้เพิ่นเดี๋ยวถ่าเบิ่งในนาฟีดเนาะสิอับลงให้เบิ่งอยู่ ิอัพคลิปอัพผูกเบิงถ่ายแบบให้ล้านหน่อยเนาะลูกสาวเป็นตะแพงแท้เด้อุ้ยเป็นตะแพงได้นะคะไปแวิวกดำดำดุกดุกนกใหญ่ๆดไข่หวาหน้าสังจังเลยหน้าสังจังเลยอียัง ข่อยเด้อปัญญาสหองโอ้สวัสดีค่ะคุณปัญญาอ๋อเป็นทักทายกันเอฟซีเป็นถักทายการฮอลลหลุดงงน้องขึ้น,นามาเมื่อเอร่ฮเลล์มาคุณปัญญาเลี้ยงเป็นหรือเปล่าเลี้ยงเลี้ยงก็เป็นอยู่ให้กินนมได้แต่ตอนเพิ่นขี่ตอนเพิ่นทายหันกะเลี้ยงบ่ได้เห็ดบ่ <c oughs> เป็นฝนตกเยาว์บ่อยปักเสียฝนโปรตกเด้อปักเสียเลยสบาย ดีจ้าอันยองอาเซียวสรุมยังสวยน่ารักคือเก่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณสบายเนี่ยพระเอกตัวน้อยเขาคือผู้หญิงค่ะเขาไม่ใช่ผู้ชายนะคะเขาเป็นผู้หญิงเด้อะทั้งเป็นหน้าตาเขาสิคือผู้ชายกระตานแต่เขาก็เป็นผู้หญิง โอเคตกใจตกใจเนตกใจมีใจะให้ดูหน้าแบบเต็มๆม,มีคุณอารินนะคะขาซื้อว่าเด็กหน่อยอารินหนูน้อยอารินอารินยาซื้ออารินอารินยาเนาะตอนนี้อายุเกือบๆจะสามเดือนแล้ววันที่้าเก่ากับ,กบครบสามเดือนเต็มซึ่งเป็นกระตังข้ออะไรแข้งมีวัฒนาการเ,เปลี่ยนว่าอิรีเลย ถืว่าเพิ่นพัฒนาไว้ไเด็กน้อยผูนี้ยุคสมัยนี้เนาะเด็กน้อยใหญ่ไวคือยุคสมัยตะกี้เด็กน้อยใหญ่ซะกลัวจะใหญ่ได้มื่อเขาซันเป็นเหลาก็ยังบ่ใหญ่ปัจจุบันนี้กินแค่นมผง3แก๊สก็ใหญ่้ ตอนนี้อากาศแดดพี่น้องเอ้ยเนี่ยบักแดดแดดมันเนีออกไปถึ่งแดดทึ่งไงส่วนนี้จะจาไงเป็นพิเศษเนาะเพราะว่ารถขาเจ้ามีรถใหญ่รถแกมันขาจเจ้าแรงแต่ละมือรถร้ายได้เป็นพิเศษเลยแหละแล้วก็จะมีเข้ามาติดตั้งไฟในเสาหนาบ้านแต่ละเสาแต่ละเสากลางคืนมาอันนี้เป็นตะมวนได้เขตเขตแถวเขื่ขอนเจ้าของ เดี๋ยวสิออกไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะอัปเดตการใส่ไฟในเมืองพงสุดเออว่าเบิ่งว่าเมืองพงสุดเันจะพัฒนาลายรสำใดเนาะเขาจะพัฒนาลายรจะเมืองพคนี้ขึ้นมาถือว่าสางคนงานบักหลายๆเลยแหละีีตื่นมาดินกับมีไว้ตื่นมาดินกับมี้ไว้ เฮ้บ่มีเอฟซีลมน้ำแต่ไหนอ่ะเดี๋ยวสุไปป้าเดี๋นี้ไปหาเฮียก่อนเพราะว่ากำลังเหลือมาแต่เบียกนาะเหลือมาแต่ตลาดแล้วก็มาหาอยากอัปเดตทุกคนให้มาเบิ่งร้านน้อยเฮาปโอ้น้อยเปอยู่อะไรเบิ่งมาตอนนี้หนาวน้อเห็ดเป็ดคักหนาใหญ่กว่าหนายีละค่ะอื้มอื้มอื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 ้หนาวใหญ่ก็ยีล่ะนี่ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่เมือนหนาเนาะเดี๋ยวสิฮาไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งก่อนไปหาสอกถ่ายคลิปก่อนพ mm hmm. าไปอัพเดตมุคงสิโดนใส่ไฟใหม่กันเนาะ mm hmm. อ่ะเดี๋ยวเจอกันบายบายเฮ้ hmm.